ครับนะที่อาสมฤาษีเณรนะครับ ท่านเจ้าคุณ วินัยนะครับนะท่านจุดเทียน จุดธูปจุดเทียนหน้า ประลัมพิธีนะครับนะมีหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ ฤาษีเณร นะครับ ธาตุพุทธคุณนะครับ นะหลวงปู่ตี๋หลวงปู่ตี๋ปาวโลนะครับไม่ใช่นะหลวงปู่ไทยสัจโตฮะนะ
ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้กล่าวอาราธนา นิมนต์ค่ะ หลวงปู่ตี๋นะครับพระครูอุทัยบวรกิจจุดเทียนค่ะสีแดงนะครับ ลำดับต่อไปกราบอาราธนาหลวงปู่อุทัยสัญญโต นะครับจุดเทียนสีเหลือง ครับลำดับต่อไปนะครับกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์กิติคมนะครับ จุดเทียนสีส้ม
พระอาจารย์กิติคมนะครับ จุดเทียนสีส้มมา
อ่าแล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับ อ่า เชิญพระเดชพระคุณหลวงพ่อแป๊ะนะครับจุดเทียนสีเหลือง อ่าลำดับต่อไปก็ อ่า เชิญท่านนายกโอบะ นะ จุดเทียน หลากสี เอาสีม่วงด้วย นายกองค์อ่ะมาจุดฝั่งนี้ลูก นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ได้จุดเทียนบูชานพเคราะห์ ตามลำดับการ พุทโธสัพพัญญูตยาโน ธัมโมโลกุตโล วะโล สัพโฆมัคคปรโสจะอิเจตังรัตนตยัง เอตัสสาอนุภาเวนะ สัพพะทุกขาอุปัทวา สัพพะอันตรายา จะนัสสันตุสัพพะโสถี พระวันตุเม พุทธังเทวานังชัยยะ มังคลัง ธัมมังเทวานัง ชัยยะมังคลัง สังฆังเท วา นังชัยยะ มัง คลัง
ครับหน้าอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีวิธี นะบวงสรวงพุทธเทวาภิเษกวัตถุมงคล เหรียญเจ้าสัวเฮงแล้วก็รูปเหมือนเจ้าสัวเฮงนะครับ วันนี้มี เกจิอาจารย์นะครับหลวงพ่อแป๊ะ หลวงปู่อุทัย นะหลวงปู่ตี๋ฤาษีเณร
หลหลหลวันวันทูพอตังหมดทู
กุมารน้องเจ้าสัวเฮงที่ได้ประกอบการพิธีกรรมในวันนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ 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 ว่าไหล เม อุเม เพียง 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 มนต์มหามนต์แห่งมนตรา
ครับนะฤาษีเณรนะครับนะพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่นะวัตถุมงคลนะ
เป็นมนตราแห่งสถานองค์การพุทธาภิเษกที่ได้ประกอบกิจในพิธีกรรมเมื่อข้าพเจ้าได้ประกอบองค์การขึ้นสู่แห่งสวงสวรรค์เปิดทิพย์จักขุแห่งมนตราพระคาถาไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาโบสอักขระเวทมนต์จงมาครอบงำในสถานพิธีการณสำนักฤาษีเณรทางพุทธคุณเพื่อให้ก่อเกิดแห่งความเข้มขังก่อเกิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ความมหัศจรรย์
ครับตอนนี้ฤาษีเณรนะพรม
ใครได้เข้าไปบูชาให้ก่อเกิดความสำเร็จ
นะพรมน้ำมนต์แล้วก็นะเข้าตอกดอกไม้นะครับ
ประสบแต่ความสุขความเจริญความมั่งมีสีสุขเป็นมนตราในพิธีกรรมณบัดนี้ อัตเตตาวิญญาโนนามัสตโรปตัมเม อินาสะมหาวยโต อิมัสมิงรัฏฐาปเว อันทาปะกุยสะอปรโม นาสะประภูปปายังอาติเม สัมโภกธาตตายาเอ นะ ละภะโปร สันตัมปยา
นะหลวงพ่อแป๊ะครับ
อปปุเมอิกตรุตสะ
วัดสว่างอารมณ์แคแถวนะครับพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับ
โม
ที่กองวัตถุมงคล
เอ
เจ้าสัวเฮงนะครับมีขนาดบูชาแล้วก็เหรียญนะ
รัฐาประมุขสาจินดามณีปิยมะมะภาทสังยังสาสโมมังปสันติสิเนหังมาตาปุตัง วะโอรสังสเพชนาปหูชนาสเพปุริสาปหูปุริสาสเพอิทิ พหูอิทิสารังกีนังระวัน ตุมเม นะโมเมตปะเทวนังสัพพกรหาเทเทวนังสุริยัจจาปโมจตาตติปโมจเทวนังวุโธระพังภุยสติ ทิโวสุโรจมหาราพังโตโรราหูเกตุ จะมหาราพังสัพพะพยัควินาสันติสัพพะทุกขวินาสันติสัพพะโรคาวินาสันติสัจจุปปมาอเทวตา เม นาครสาปะกังอุเกยสาพระพุทธปโม วิญญาณสาตมหาวิกัสสะโอกัสสะปเรวิทาสัทธา นาสะกโรปปวหะเมธายะมหตัมโม อิเจวะมันโตสุภุโตตุระโค ชินานุภาเวนะทิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะทิตริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรโยสัทธมานุภาวะปาริโต จรามิชินะปัญชะเล เราองค์การนั้นเป็นบารมีอักขระอักษรพยัญชนะมนตราจงขอบงำในสถานพิธีการพุทธาภิเษก